โค้ชขา
ครับ
ค่ะวันนี้ได้เข้าโรงแล้วค่ะเป็นไงบ้างคะ หอแต๋วแตก
ก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ภูมิใจที่แฟนๆหอแต๋วแตกมากันคับคั่งนะฮะลองไปดูได้ว่าหอแต๋วแตกภาคนี้ไม่เหมือนทุกภาคที่ผ่านมาแล้วก็อลังการงานสร้างนะครับแล้วก็ ดาราก็แสดงกันสุดฝีมือ นะเข้าวันที่25พรุ่งนี้แล้วนะครับ25 ธันวาคม
รู้สึกว่าภาคนี้แบบว่า
นะฮะ
costume เต็มแล้วก็ไปเมืองจีนกันเลยนะคะ
ไม่ภาคนี้นอกจาก costume แล้ว location อะไรทุกอย่างเต็มที่เลยครับ ชุดเปลี่ยนกันเป็นว่าเล่นเลย
อ่ะเนื้อเรื่องครับหลายๆคนก็จะคาดเดายากอย่างไรไหมคะสำหรับเรื่องนี้เอง
นะฮะ
ยาก
ภาคนี้เอง
เดายากเดายากเลย
เรายากเลยแหละ
ฮะเดายากแล้วก็เนื้อเรื่องเส้นเรื่องเราแน่นเลยนะครับไปดูได้เลยใครที่บอกว่าเส้นเรื่องไม่ค่อยมีไปดูเรื่องนี้จุกอกไปเลยครับ
เฉพาะชุดเจ๊แต๋วอย่างเดียว15ตัดใหม่หมด15ชุด
อ่ะ
ตัดใหม่หมดท้องพระโรงที่เป็นแบบจีนเมืองไทยมันไม่มีก็เลยต้องเซตใหม่หมด
เซตใหม่
เซตใหม่เป็น วังจีนอะแล้วก็ห้องเต้ห้องสนมห้องฮองเฮาห้องทุกคนเป็นเซตหมดเลย
ค่ะ
คือของพี่ลง15ชุดหนูก็15ชุดเหมือนกัน ต้องเท่ากัน
เรื่องนี้คือว่ารับศึกหนักเหมือนกันนะสำหรับพี่โลเอง
ใช่เพราะเล่นเป็น2ตัว
ใช่ค่ะยังไงบ้างคะกับครั้งนี้เอง
แต่ว่าต้องเวลาแสดงต้องให้คนรู้เลยว่าเนี่ยเจ๊แต๋วสายตาคำพูดไม่ต้องพูดก็ต้องให้รู้ว่าเป็นเจ๊แต๋วและอีกคนหนึ่งไม่ต้องพูดก็ต้องรู้ว่าเป็นฮองเฮา แต่ตอนท้ายเนี่ยมันจะปริศนานิดหนึ่ง
อืม
เท่านั้นเอง
ถ้าลองไปดูกัน
นะฮะพี่โป๊ฮะยังไงฮะ
ก็เนื้อเรื่องอย่างที่พี่พศบอกพี่ลงบอกว่าปกติเนี่ยหอแต๋วแตกมันจะเป็นหนังที่เป็นเหมือนจดหมายเหตุในปีนั้นๆว่าเฮ้ยมีมีมอะไรมีอะไรที่เป็นไวรัลถูกไหมครับแต่ว่าเรื่องเนี้ยถามว่ามีไหมมีแต่มีบางๆแล้วที่สำคัญคือเส้นเรื่องจีนแน่นมากอยากให้ไปดู ทุกๆอย่างหนูว่าพี่พศใส่เต็มใส่หนักจัดเต็มมากกว่าเรื่องอื่นโดยเฉพาะชุดนี่มีหลายร้อยชุดนะ วิกนี่มีเป็นร้อยๆหัว คือใครกับใครอะไรมั้งก็ไม่รู้อยากให้ไปดูคือแบบมันอลังการมากคืออย่างที่บอกครับว่าพจน์อานนท์เนี่ยเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ถามพี่พลนิดหนึ่งได้ไหมคะอย่างคนอลังการทุกภาคแล้วแบบหนังเหมือนตรุษจีนเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเข้าปีใหม่ตอนนี้
นะฮะ ไม่เป็นไรเราก็Chinese อะไรนะ
อันนี้ทีวีอะ
Chinese New Year เพราะว่าจะปีใหม่หรือปีเก่าก็สวัสดีปีใหม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรารีบเข้าตรงนี้เพราะว่ามุกเราสดมากนะครับมุกสดมากก็ถ้าไปเข้าตรุษจีนมันก็จะเลยไปหน่อยข้ามปีมุกคุณก็ไม่สดแต่ตอนนี้มีหมด แม่ทัพภาคที่2แม่ทัพภาคที่3มีหมดเข้าไปดูได้เลย
แสดงว่าที่หนังเข้าเร็วนี่คือเพื่อต้องการให้งบมันทันมันสด
ใช่
ใช่แล้วเราบอกเราโปรโมทไปว่าจะเข้า 25 ธันวาคมเราก็ตอนแรกจะเลื่อนไปตรุษจีนไม่เลื่อนดีกว่าก็ตัดสินใจเข้า 25 ธันวาคม
เพราะตอนแรก หลายคนจะเข้าใจว่าเป็นตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เพราะว่าจีนกับไทยก็เป็นพี่น้องกันก็ฉายเมื่อไหร่ก็คนไทยก็ไปดูครับ
เรามั่นใจแค่ไหนคะอย่างช่วงปลายปีกระแสหนังบางเรื่องก็บูมมากบางเรื่องก็อาจจะไม่ได้บูมมาก
อ๋อเราก็ทำเต็มที่อะครับใครที่สบประมาทก็อย่าลืมไปดูกันเรื่องนี้เต็มที่ครับเพราะว่าเราก็ เรื่องความบันเทิงเรื่องความสนุกสนานเราไม่แพ้ใครอยู่แล้วครับผมครับผม
งั้นสุดท้ายผมขอฝากแล้วกันนะเดี๋ยวหนังจะเข้าแล้วพี่โพสต์ฝากหน่อยนะกับภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะว่าดูได้ทุกเพศทุกวัยด้วยไม่เฉพาะ LGBT
ก็ขอฝากด้วยนะครับหอแต๋วแตกแหกหลีหูนะครับดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับไปดูความสนุกสนานของพี่ลงกับโก๊ะตี๋แล้วก็อาโคยแล้วก็นักแสดงอีกหลายท่านนะฮะฉายแล้ววันนี้ ฉายแล้วนะครับ25 ธันวาคมทุกโรงภาพยนตร์ไปดูได้สนุกแน่นอนนะฮะแล้วก็ขอเชิญพี่ๆนักข่าวด้วยลองไปดูว่าเรื่องนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับดูเสร็จแล้วก็รีวิวบ้าง ถ้าไม่ได้ดูแล้วรีวิวแล้วมาด่ากันก็ด่ากลับนะ แต่ถ้าดูแล้วมารีวิวก็ยอมครับยอมรับครับผมยังไงก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับสนุก
ยอมรับคำตัดสิน
ฝากด้วยฝากด้วย
แน่นอน ได้หัวเราะแน่นอน
ฝากทุกคน
ครับผม
ดูแล้วรวยดูแล้วรวย
รวยข้ามปีเลยรวยข้ามปีเลย
รวยข้ามปี
จ้า
อินเสิร์ตนิดนึงนะฮะเดี๋ยวบอกกล้องบ๊ายบายได้เลย